สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ และในเช้าวันนี้นะคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่อีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ที่แห่งนี้คือวัดปทุมคงคาราชวรวิหารค่ะ และภายในวัดจะมีสิ่งอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามเราไปดูกันเลยค่ะ
เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสเสน่ห์ของวัดเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ซ่อนความงดงามทางศิลปะ และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทยไว้มากมาย วัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่วัด แต่เป็นดั่งร่องรอยความทรงจำของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นสถานที่ที่ผู้คนมากราบไหว้ขอพร และได้เรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนา ควบคู่ไปกับการได้ชื่นชมสถาปัตยกรรมไทยอันงดงาม ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจทุกมุมที่น่าสนใจของวัดปทุมคงคาราชวรวิหารแห่งนี้กันค่ะ
ก็เดิมเดิมทีเป็นวัด ที่ตั้งอยู่ มีอยู่แล้วในสมัยปลายอยุธยาในสมัยอยุธยาก็เริ่มต้นด้วยที่พศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จนถึง สองพันสามร้อยสิบ อันนี้ช่วงอยุธยาหมายถึงว่าอยุธยาปกครอง เป็นราชธานีดังนั้นวัดก็อยู่ในช่วงปลายอยุธยาเดิมทีนั้นไม่ได้ชื่อวัดปทุมคงคาเป็นเป็นวัดที่มีแต่เดิมแล้วก็ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งที่จะขึ้นครองราชย์นั้นได้ย้ายคนจีนที่ พระราชวังปัจจุบันเนี่ยย้ายคนจีนมาอยู่ที่วัดจักรวรรดิจนถึงวัดปทุมคงคาดังนั้นเมื่อให้ย้ายคนจีนตรงนั้นมาแล้วก็จะสร้างเป็นพระราชวังปัจจุบันที่จะอยู่ปัจจุบันเพราะว่าเมื่อก่อนพระราชวังนั้นอยู่ฝั่งวัดอรุณ วัดโมลีตรงนั้นเป็นเป็นราชธานีแล้วก็ย้ายมาเพื่อจะมาสร้างพระนครอยู่ฝั่ง ฝั่งตะวันออกนี้ก็เลยย้ายคนจีนจากที่อยู่เดิมตรงนั้น ย้ายมาอยู่ที่วัดจักรวรรดิจนถึงวัดปทุมคาแห่งนี้และเมื่อย้ายมาเนี่ย ก็มาพบวัดปทุมคาก็เลยให้ น้องชายคือกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถคือน้องชายคือวังหน้านั่นเองตำแหน่งวังหน้าตำแหน่งวังหน้าก็คือพระบรมโอรสาธิราชในปัจจุบันที่ที่เป็นตำแหน่งที่ว่าจะขึ้นครองราชย์ในองค์ต่อไป ดังนั้นก็ให้วังหน้านี่แหละมาบูรณะวัดปทุมคงคาแห่งนี้ เมื่อบูรณะเสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนนามวัดใหม่ว่า วัดปทุมคงคา แล้วก็ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวง นะตั้งแต่นั้นมาก็คืออันนี้คือเดิมทีนั้นไม่ได้มีชื่อแล้วก็ไม่ได้ปรากฏว่าเป็นใครเป็นผู้สร้างแต่อย่างใด แต่ว่าปรากฏในพงศาวดารตอนที่ รัชกาลที่หนึ่งนั้นได้ ย้ายคนจีนมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาพบเข้า ก็เลยมาให้น้องชายมาบูรณะแล้วก็ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวง ปกติในวัดที่จะเป็นวัดได้ก็คือต้องมีพระอุโบสถก่อนวัดใดที่ยังไม่มีพระอุโบสถก็ยังไม่สามารถเป็นวัดได้ ดังนั้นก็มีพระอุโบสถพระวิหารหมู่กุฏิหมู่กุฏินั้นก็จะเป็น ทรงไทยเมื่อก่อนจะเป็นทรงไทยโดยเฉพาะฝั่งที่ข้ามถนนไปก็จะเป็นสองฝั่งเหมือนกันเพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นกุฏิที่เป็นปูน ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นกุฏิ ทรงปัญญาเป็นกุฏิเก่าก็คือกุฏิร้อยปีทรงปัญญาซึ่งกำลังบูรณะอยู่ฝั่งนี้ก็มีแล้วก็ฝั่งนู้นก็ยังเป็นกุฏิไม้ก็คือทรงเก่าหมายความว่ากุฏิที่ว่ายก ขึ้นสูงแล้วก็มีใต้ถุนแล้วพระสงฆ์ก็จะอยู่ชั้นบนอยู่ข้างบน แล้วก็เป็นมีหอสวดมนต์ตรงกลางเป็นแบบคล้ายๆทรงทรงเดิมที่ ปัจจุบันก็หาดูได้ยาก ในในการอนุรักษ์ไว้ตรงนี้ก็คือกุฏิฝั่งนู้นก็จะมีหกคณะ จากคณะหนึ่งถึงคณะหกแล้วฝั่งนี้ก็เริ่มต้น ต้นด้วยคณะเจ็ดจนถึงคณะสิบเอ็ดดังนั้นวัดปทุมคงคาก็จะมีสิบเอ็ดคณะอันนี้คือคือหมู่กุฏิที่ ส่วนที่เหลือก็นั้นจะเป็นพื้นที่ ที่ว่าประชาชนได้ เช่าที่อยู่อาศัย ในในบริเวณที่ วัดปทุมคงคาเพราะว่าเนื้อที่ก็ค่อนข้างจะ มีมากแต่ว่าในช่วงก่อนนั้นน่ะไม่ได้ทำประโยชน์เลยประชาชนก็มาขอทำประโยชน์แล้วก็อยู่จนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่อยู่
วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา มีอาณาเขตวัดกว้างขวาง ครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก แรกสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเห็นว่าเมืองธนบุรี ซึ่งอยู่ในฝั่งตะวันตกนั้นคับแคบ ป้องกันศัตรูได้ยาก อีกทั้งพระราชนิเวศมณเฑียรสถานนั้นก็ขยายไม่ได้ เพราะตั้งอยู่ในเขตวัดแจ้ง หรือวัดอรุณราชวราราม และวัดท้ายตลาด หรือวัดโมลีโลกยาราม ส่วนในฝั่งตะวันออกนั้น เป็นชัยภูมิที่ดีกว่า โดยเป็นที่แหลม มีลำแม่น้ำเป็นขอบเขตกว่าครึ่ง ถ้าตั้งพระนครข้างฝั่งตะวันออก แม้ข้าศึกจะยกมาติดชานพระนคร ก็พอจะสู้ป้องกันได้ง่ายกว่าฝั่งตะวันตก เสียแต่ว่าเป็นที่ลุ่มอยู่บ้าง จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระยาธรรมธิกร กับพระวิจิตรนาวี เป็นแม่กองคุมช่างและไพร่ ไปกะที่สร้างพระนครใหม่ณฝั่งตะวันออก และที่ซึ่งสร้างพระราชวังใหม่และเสาหลักเมืองนั้น เป็นที่ของพระยาราชาเศรษฐีกับพวกจีน ได้อาศัยตั้งบ้านเรือนอยู่ก่อนแล้ว ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระยาราชาเศรษฐี และพวกคนจีน ย้ายไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่สวน ตั้งแต่คลองวัดสามปลื้ม หรือวัดจักรวรรดิราชาวาส ไปจนถึงคลองวัดสำเพ็ง หรือวัดปทุมคงคาแห่งนี้ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ให้พระยาราชาเศรษฐี และพวกคนจีนย้ายมาตั้งเคหสถานกันใหม่นั้น ก็เห็นว่าวัดสำเพ็งนี้มีอยู่แล้วเป็นวัดโบราณ มีมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา และเป็นวัดที่ชำรุดทรุดโทรมมาก สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า กรมพระราชวังบวรสุรมหาสิงหนาถ จึงได้โปรดเกล้าให้ซ่อมแซมขึ้นใหม่ทั้งวัด ต่อมาตลอดสมัยรัชกาลที่สอง ไม่ได้ซ่อมแซมหรือปฏิสังขรณ์ใดๆอีกเลย เพราะเพิ่งสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง จนถึงสมัยรัชกาลที่สาม วัดปทุมคงคาเริ่มชำรุดทรุดโทรมอีกครั้งหนึ่ง พระยาสวัสดิวารี ได้กราบทูลขอบูรณะปฏิสังขรณ์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า อนุญาตให้พระยาสวัสดิวารี บูรณะปฏิสังขรณ์ได้ แต่เมื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ยังไม่ทันเสร็จ พระยาสวัสดิวารีก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมเสียก่อน หาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ผู้ใดรับการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อไปอีกไม่ คงปล่อยให้ชำรุดทรุดโทรมอยู่ตลอดสมัยรัชกาลที่สาม ครั้งถึงสมัยรัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระยาพิสารสุภผลบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อ ขณะที่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริว่า วัดนี้เป็นของสมเด็จกรมพระราชวังบวร สุรมหาสิงหนาถ สร้างอุทิศถวายสมเด็จพระบรมปัยยิกาธิราชเจ้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้กรมขุนหราชสีหวิกรมเพิ่มเติมอีก และให้ช่างยกพระพุทธรูปในพระอุโบสถให้สูงขึ้น แล้วซ่อมแปลงจากปางมารวิชัยธรรมดา ให้ทรงเครื่องต้นอย่างกษัตริย์ ฝังเพชรที่บริเวณหน้าผาก แล้วต่อชุกชีออกทำเป็นรูปเทวราช ถือพุ่มฉัตรดอกไม้ทอง ดอกไม้เงินด้วยสององค์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ วัดปทุมคงคาได้ทำเรื่องขอพระราชทานพระนาม ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า ได้พระราชทานพระนามว่า พระพุทธมหาชนก หลังจากที่เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของวัดกันไปแล้ว สิ่งแรกที่เราจะไปชมก็คือ ตราสัญลักษณ์ของวัด ซึ่งเป็นรูปดอกบัวค่ะ
เมื่อก่อนก็จะเป็นสีจะอ่อนกว่านี้อ่อนกว่านี้เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีอะไรอาจจะไม่เท่านี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ เพิ่งบูรณะเสร็จไปเมื่อ ปีที่แล้ว ส่วนพระวิหารก็จะเมื่อเสร็จเมื่อปีนี้บูรณะไปใหม่ๆสีก็ยังสดใสอยู่แต่ว่า วัดปทุมคงคาของเราคำว่าปทุม ปทุมคือดอกบัวสีชมพู ก็ตรงกับวัดดังนั้นไม่ได้แตกต่างอะไรหมายถึงว่าที่ทาสีนี้ทำสีนี้ก็เพราะว่าต้องการให้ทราบถึงชื่อวัด ว่าปทุมคงคาเพราะว่าคำว่าปทุมคือดอกบัวบัวชมพูถ้าเป็นบัวบัวเขียวก็เป็นอุบล ถ้าเป็นบัวขาวก็เป็นบัวบุญลิกอย่างเนี้ยดังนั้นคำว่าบัวแต่ละบัวมันจะมีสีต่างกันก็ชื่อก็ต่างกัน คำว่าปทุมก็คือบัวเนี่ยบัวสีบัวตันสีชมพูเนี่ย ก็เลยเลย ช่างของกรมศิลป์ก็อนุญาตทำหนังสือไปแล้วก็อนุญาตว่าทาสีนี้ได้ทำสีนี้ได้ก็คือตรงกับชื่อวัดนั่นเอง
จากนั้นจะเป็นประตูทางเข้า ซึ่งวาดเป็นลวดลายเทพผู้คุมประตู เป็นศิลปะผสมแบบจีนและไทย เมื่อเราผ่านประตูเข้ามา จะพบกับตัวอาคารพระอุโบสถ ตั้งอยู่ขนานกับพระวิหาร เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าพระอุโบสถจะมีประตูอยู่สามช่อง และด้านหลังจะมีสองช่อง มีหน้าต่างด้านละห้าช่อง บริเวณซุ้มประตูและซุ้มหน้าต่าง จะประดับด้วยลายปูนปั้นเป็นลายพฤกษา ซึ่งเป็นอิทธิพลจากตะวันตก และที่หน้าบันจะเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ล้อมรอบด้วยเทพพนมและกระหนกเปลวค่ะ
สำหรับพระประธานนั้นก็เป็น พระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นเหมือนกับวัดทั่วๆไปที่ที่จะเห็นองค์พระ เรียบๆเป็นองค์พระเรียบๆแล้วก็เป็น ปางมารวิชัย หรือว่าปางชนะมาร แต่ว่าเมื่อ รัชกาลที่หนึ่งมาบูรณะเสร็จเรียบร้อย ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการบูรณะเพราะว่าเพิ่งบูรณะเสร็จไป รัชกาลที่สองก็ยังสภาพก็ยังสมบูรณ์อยู่ พอมาปลายรัชกาลที่สามเริ่มทรุดโทรม รัชกาลที่สามก็ให้ช่าง ช่างมาบูรณะแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จก็สิ้นรัชกาลที่สามไป รัชกาลที่สี่ก็เลยให้ช่างชุดเดิม ซึ่งมีกรมพระยา สุภผลเป็น หัวหน้าช่างมาบูรณะ แล้วก็ ให้ยกพระประธานขึ้น แล้วก็บูรณะเป็นพระพุทธรูปแบบทรงเครื่อง อย่างกษัตริย์ซึ่ง เราจะเห็นทั่วๆไปที่วัดอื่นๆนั้นจะเป็นองค์เรียบๆแต่ว่าที่วัดปทุมคาเนี่ยจะเป็น พระพุทธรูปแบบทรงเครื่องก็คือมีเครื่องทรงเต็มองค์เหมือนพระมหากษัตริย์นั่นเอง ดังนั้นพระพุทธรูปจะ ในพระอุโบสถเนี่ยจะมีอยู่แค่สามวัดในประเทศไทย ก็คือวัดหน้าพระเมรุอยุธยา แล้วก็วัดปทุมคาของเรา แล้วก็วัดนางนองที่เขตจอมทองทั้งสามวัดนั้น ทรงเครื่องของวัดปทุมคาก็ทรงเครื่อง มากสุด เพราะว่าเป็นการบูรณะหลังสุด เมื่อการบูรณะ หลังสุดก็คือ ทีหลังเขาต้องก็ต้องดีกว่าเขา <laughs> ดังนั้น การบูรณะนั้นจึงทรงเครื่องเต็มพระองค์แต่เราจะเห็นอย่างที่บอกว่า แล้วเมื่อก่อนที่พระนราชตรงหน้าผากนี่ก็จะเป็นเพชรที่ที่ ใส่ไว้ตรงตรงหน้าผากก็คือเป็นการทรงเครื่องแบบเต็มพระองค์นั่นเอง ทางวัดพระรามหลวงนั้นก็จะเป็นทศชาติก็คือ สิบชาติของพระพุทธเจ้าซึ่งชาติสุดท้ายที่เราเรียกกันว่าพระเวสสันดรชาดกนะก็คือชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดรแต่ว่าก่อนนั้นนั้นก็จะเป็น ชาติที่หนึ่งชาติที่สอง เริ่มต้นด้วย เตเตก็คือเตมีใบ เตมีใบก็หมายความว่าเป็น ชาดกเรื่อง เตมีใบซึ่งไม่อยากเป็นพระราชาก็เลย ปลอมพระองค์ว่าเป็นใบ้เพื่อเพื่อไม่ต้องการเป็นพระราชาเพราะเป็นพระราชานั้นต้องสั่งฆ่าต้องสั่งประหารอย่างเนี้ยดังนั้นไม่ไม่อยากที่จะฆ่าคนอื่นไม่อยากที่ประหารคนอื่นก็เลยแกล้งเป็นใบ้ก็คือชาติที่หนึ่งพอชาติที่สองก็ มะเตมะก็เป็นมหาชามหาชนกมหาชนกก็คือหมายถึงว่าที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรง เขียนเป็นหนังสือตรงนั้นคือหมายถึงว่าเกี่ยวกับความเพียรอันนี้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะจมน้ำอยู่ ตกน้ำอยู่ในทะเลแต่ว่า เราก็ต้องทำความพยายามให้ถึงที่สุดก่อนก่อนที่จะให้คนอื่นช่วยเราต้องทำความพยายามด้วยตนเองก่อนอันนี้ก็คือเป็นชาติที่สองอย่างเงี้ยดังนั้นก็จะ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงชาติที่สิบนั่นแหละก็คือพระเวสสันดรชาดกดังนั้น ภาพฝาผนังส่วนมากในพระอุโบสถของแต่ละวัดก็จะเป็นทศชาติก็คือสิบชาติของพระพุทธเจ้านั่นเอง เทพนมเนี่ยคือเป็นพระรามหลวงอย่างที่ที่บอกได้ว่าพระรามหลวงเนี่ยจะใช้ช่างสิบหมู่ ของกรมศิลปากรก็คือหมายถึงว่าช่างที่มีความเชี่ยวชาญดังนั้นการ วาด บนพระอุโบสถบนฝาผนังพระอุโบสถเนี่ย จะเป็นเทวดาเพราะว่ากิจของพระพุทธเจ้า ห้าอย่างนั้น อย่างสุดท้ายก็คือ ตอบปัญหาเทวดา จุดสุดท้ายก็คือหมายถึงว่าใน ประการที่หนึ่งก็คือการ ตรวจดูสัตว์โลกว่า พอที่จะแนะนำได้หรือว่าไปเทศนาได้พอพอเห็นว่าเออคนนี้หรือว่าหมู่นี้ที่จะพอแนะนำได้ก็ไปโปรดเทศนาอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็กิจสุดท้ายของพุทธเจ้าคือพุทธกิจห้าอย่างก็คือเนี่ยสุดท้ายก็คือตอบปัญหาเทวดาดังนั้นก็จึงวาดรูปของเทวดาของพรหมของยักษ์ของ คนธรรพ์ทั้งหลายก็คือหันหน้าไปหาพระพุทธเจ้าอ่านั่นแหละคือเพื่อฟัง ธรรมจากพระพุทธเจ้านั่นเองเพราะว่า ในชั้นของเทวดานั้นไม่มีการทำบุญไม่มีการทำอย่างนี้อ่าก็ต้องอาศัยธรรมจากพระพุทธเจ้าอันนั้นคือ ก็จะเป็นภาพของหมู่เทวดาทั้งสิบหกชั้นที่ว่า ก็คือเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะฟังปัญหาตอบปัญหาของ ของพระพุทธเจ้านั่นเองว่า มีปัญหาอะไรก็สอบถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ทรงตอบ
ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธมหาชนกเป็นพระประธาน เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัย เดิมเป็นพระพุทธรูปประทับขัดสมาธิราบ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างในสมัยใด หรือเชิญมาจากที่ใด สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ เมื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสำเพ็งขึ้นมาเป็นวัดปทุมคงคา ก็ได้ประดิษฐานไว้เป็นพระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้โปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนหราชสีหวิกรม ผู้กำกับกรมช่างศิลป์และช่างสิบหมู่ อำนวยการบูรณะและได้แปลงเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องต้นอย่างกษัตริย์ พระมหามงกุฎประดับด้วยดอกไม้ไหว ประดิษฐานบนฐานจุกชี มีเทวดานั่งพนมมือสององค์ และเทวดาถือพุ่มดอกไม้เงิน ดอกไม้ทองอีกสององค์ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ รัชกาลรัชกาลที่เก้า พระราชทานนามว่า พระพุทธมหาชนก ซึ่งมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระชนกใหญ่แห่งศาสนธรรม และสาวกทั้งหลาย จากพระประธานพระพุทธมหาชนก เรามาชมภาพจิตรกรรมฝาผนังกันต่อค่ะ ภายในจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งสี่ด้าน ด้านหน้าพระประธานจะเขียนเป็นภาพพุทธประวัติตอนง่ายๆ อย่างเช่นตอนมารผจญ ตอนตรัสรู้ มีพระแม่ธรณีบีบมวยผม ช่วยป้องกันมิให้พญาวสวัตดีกับเสนามารเข้าผจญได้ ส่วนด้านหลังเขียนเป็นภาพไตรภูมิจักรวาล มีพระอาทิตย์ พระจันทร์กำลังชักรถ กึ่งกลางเป็นเขาพระสุเมรุ อันเป็นที่ประทับของพระอินทร์ ซึ่งปรากฏภาพของพระที่นั่งเวชยันต์มหาปราสาท และช้างไอยราพต และที่บริเวณผนังตอนล่างระหว่างช่องประตูและหน้าต่าง ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทศชาติ และส่วนบริเวณเหนือหน้าต่างจะแบ่งเป็นสามชั้น เขียนเป็นภาพเทพชุมนุม มีเทวดา พระอินทร์ พระพรหม ยักษ์ ครุฑ นาค คนธรรพ์ และวิทยาธรกำลังพนมมือ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า พระเทพปริยัติเจ้าอาวาสในขณะนั้น ได้ให้กรมศิลปากรมาเขียนขึ้นใหม่ เนื่องจากภาพเดิมถูกน้ำฝนทำให้ลบเลือน โดยการถ่ายรูปเอาไว้ก่อน และอีกสิ่งหนึ่งที่สวยงามอยู่บริเวณที่บานประตูและหน้าต่างค่ะ ที่เขียนเป็นลายรดน้ำ และที่ด้านในก็จะเขียนเป็นภาพนายทวารบาล ตามประวัติอุโบสถหลังนี้ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และได้มีการปฏิสังขรณ์ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สาม และรัชกาลที่สี่ และได้มีการซ่อมอีกในหลายครั้งค่ะและการเดินทางของเราในวันนี้ รายการของเราก็ได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ล้างมือจาก ที พี ไอ ที่มาช่วยทำความสะอาด ขจัดเชื้อโรคได้อย่างดี ที่สำคัญล้างออกง่าย และถูกสุขอนามัยด้วยค่ะ
ในเรื่องของสถาปัตยกรรมก็เป็นเรื่องของ ช่างสิบหมู่ที่ได้มา รักษาไว้ในแม้แต่การ การบูรณะเนี่ยแต่ละครั้งจะช่างจะลอกลายออกมาก่อน ลอกลอกลายออกมาก่อนว่าลายเดิมเป็นยังไงเป็นแบบไหนเสร็จแล้วค่อยฉาบไปใหม่แล้วก็ค่อยเขียนทับลงไปใหม่ก็คือยังรักษาของเดิมที่ซึ่ง ของเดิมเป็นอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วน ในพระอุโบสถเฉพาะในพระอุโบสถเนี่ยอย่างเช่นหินแผ่นหินที่อยู่ข้างๆเนี่ย เมื่อเราไปดูที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นลายเดียวกัน เป็นลายเดียวกันกับที่นั่นเลยเพราะว่าเป็นยุคเดียวกันในการบูรณะในการซ่อมในการสร้างอย่างเงี้ยประมาณนี้ว่าเป็นหินในในลักษณะแบบเดียวกันลายเดียวกัน ในในที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติตรงตรงสนามหลวงที่เข้าไปนะนั่นแหละก็คือจะเป็นลายเดียวกันแม้แต่หินข้างนอกที่เราเดินที่วิหารคดก็จะเห็นว่าจะเป็นลายเดียวกันก็คือในในยุคเดียวกันดังนั้นของเดิมที่มีอยู่ในวัดปทุมคาเนี่ยก็จะเป็น เรียกว่าอะไรยังรักษาไว้ ครบถ้วนเมื่อ ปัจจุบันกับอดีตเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่ได้มีการหรือไม่มีการถอนไม่มีการอะไรคือบูรณะแต่ยังรักษาของเดิมไว้ครบถ้วนนั่นเอง สำหรับ สถาปัตยกรรมต่างๆแม้แม้แต่เจดีย์องค์เดียวที่ว่า เราไม่รู้ว่ามีอะไรหรือยังไงแต่ก็ยังรักษาไว้ให้ครบถ้วนเหมือนเดิม
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ช้อปปี้ ตั้งหัวเสง ร้าน ที พี ไอ New Normal ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ